มาดูอุบัติเหตุกันบ้างช่วงนี้ฝนตกหนักนี่ โอ้ถนนลื่นนะครับถนนบางเส้นบางสายนี่มันลื่น บางที่คนที่ขับรถมาจากต่างจังหวัดนี่จะไม่ค่อยรู้จุดนะไม่รู้จุดว่าตรงนี้มันลื่นหรือว่าตรงไหนมันโค้งอะไรเนี่ย ตะบื้อตะบันตะบี้ตะบันขับเหยียบอย่างเดียวเป็นร้อย มันก็เป็นแบบนี้ ท่านลองดูคลิปครับคลิปนี้ นี่ครับจะให้ท่านดู นี่ครับเป็นรถ เป็นรถปิกอัพแต่ทำเป็นตู้นะครับเป็นตู้ทึบอันนี้น่าจะเป็นตู้ส่งของ โครมเข้าให้เลยครับที่ต้นไม้ ฝนก็ยังตกพรำๆอยู่นะครับ เหตุเกิดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 12 นาฬิกาของวันที่ 16 วันหวยออกพอดีเลย พันตำรวจตรีสุภชัยกันทวงศ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนเสาไฟฟ้า มีหม้อแปลงไฟฟ้าหล่นทับรถด้วยเนี่ยโอ้ยเดชบุญเนาะ ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายใน จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยโรงพยาบาลแพร่และก็เจ้าหน้าที่จากสมาคมอาสากู้ภัยจังหวัดแพร่ และก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมันนี้ต้องไปเนาะเป็นหม้อไฟฟ้าไฟฟ้าต้องดับเลยนะเนาะ ก็ไปช่วยตัดกระแสไฟอันนี้การไฟฟ้านะครับ ที่เกิดเหตุเป็นทางหลวงถนนหมายเลข129นะครับเส้นทางแพร่ล่องกวางบริเวณหมู่ที่8ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ทาง ข้างทางนะครับพบมีรถกระบะสีขาวเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับยี่ห้ออีซูซุ ดีแม็กหมายเลขทะเบียน ยอยักษ์ต่อเต่า6859เชียงใหม่ ด้านหลังกระบะเสริมโครงเหล็กหลังคานะครับเป็นตู้ทึบวันนี้เอาไว้ใส่ของเนาะได้ใส่ของนพคุณทองศรีอายุ 28 ปีบ้านเลขที่ 40 หมู่ที่ 6 ตำบลสารภีอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นคนขับจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็ทราบว่าผู้เห็นเหตุการณ์ก็เห็นว่ารถคันนี้โอ้โหมาเร็วๆเลยนะครับมาเร็วๆสายมาออกมาจากสูงเม่นเนี่ยเนาะ วิ่งมาปื๊ดโอ้อิโนอิเนไม่รู้ขวางเลยเสร็จแล้วถลายลื่นมาชนเสาไฟฟ้าเนี่ยจนหม้อแปลงล้มลงมาอันนี้ก็คงจะขับเร็วแล้วก็ฝนตกถนนลื่นนะครับตอนนี้ยัง สอบสวนไม่ได้เพราะว่าผู้บาดเจ็บคนขับเนี่ยก็ยังได้รับบาดเจ็บยังให้การไม่ได้นะครับนี่คือความประมาท ในการใช้รถใช้ถนนนะครับก็อย่าประมาทแล้วกันครับในเรื่องของ บนถนนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาถ้าเราประมาทนะครับยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ย โค้งอันตรายขึ้นเขาลงเขาอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่รู้เส้นทางอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720